สวัสดีพี่น้อง แฟนคลับทุกท่านนะครับสำหรับเช้านี้ก็ พาพี่พี่น้อง รับชมนะครับ เอาเกร็ดความรู้สาระ ชาวเกษตรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ทุกท่าน สาระที่เฮาสิให้แก่พี่แก่น้องทุกท่าน ล้วนแล้วจะเป็นประโยชน์นะครับ จะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหรือ ผู้ที่ เฮ็ดเป็นภาคปฏิบัติ หรือเพื่อนเกษตรนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับเช้านี้เฮาก็สิเอา สิ่งที่ เป็น ประโยชน์และสาระมีสาระแก่พี่เจ้าน้องทุกคนนะครับเฮาสิพาเอาภาพร่วม นะครับหยิบยกประเด็นที่ เฮาเฮ็ดเป็น สวน เกษตรหรือเป็นการตลาดนะครับ ที่เฮาได้ยกระดับโดยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขนะครับ เฮ็ดให้เป็นมีพืชผัก สารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถเป็นช่องทางของการตลาดนะครับสำหรับพี่น้อง เพื่อนๆทุกท่าน ก็อย่าเกิดความเบื่อหน่ายนะครับ คือเฮาเอาเป็นเนื้อหานะครับในการ พูดการจาการรับฟังการรับชมรับฟังนะครับสำหรับ ทุก บริบทของ คน ที่ ได้ดำรงชีพหรือการเหตุการทำการ สร้างนะครับ การ เปลี่ยนแปลงทุก สิ่งทุกอย่างเฮาก็ค่อย เหตุค่อยแก้ไขนะครับสำหรับ พวกที่ท่าน ได้หาประสบการณ์ หรือเป็นมุมมอง นะครับน้องใหม่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับสำหรับการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกหรือจะเป็นแบบ ปลูกแบบลงพื้น นะครับ การดูแลรักษาก็สิแตกต่างกันดูแลรักษาโดยวิธีง่ายๆนะครับ การปลูกแบบออร์แกนิกนะครับปลูก อาจจะเป็นขึ้นช่ายเป็น ผักแพรว ผัก ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพืชผักที่เราสามารถจะอยากปลูกนะครับโดยการเฮ็ดปลูกแบบไฮโดรโปนิกหรือจะเป็นแบบ ลงพื้นใส่กระถางยางรถหรือใส่กล่องโฟมนะครับ อยู่กับ ภาคปฏิบัติของเฮานะครับการลองผิดลองถูกเป็นเรื่องปกติของ ภาคส่วนทางคนเกษตรนะครับ การปลูกลง จะเป็นออร์แกนิกนี่คือเป็นการ ปลูกแบบดูแลรักษาง่ายนะครับวิธีการก็คือ เฮา ปลูกได้หลายอย่างนะครับ จะเป็นกระถาง หรือจะเป็น กล่องโฟมนะครับ จะเป็นกระถางยางรถเฮามารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์นะครับ สามารถปลูก ปรับเปลี่ยนหน้าดินปรับปรุงสภาพดินให้ได้อัตราส่วนนะครับ จะมีฝุ่นมีปุ๋ยมีฝุ่นมีปุ๋ยหมัก นะครับ จะเป็นปุ๋ยอาจจะเป็นฝุ่นขี้งัวขี้ควายหรือจะเป็น ชีวภาพนะครับ จากเศษวัสดุพืชผัก ต้นกล้วยเฮาก็สามารถเฮ็ดได้ครับหรือจะเป็นปุ๋ยหมัก ฝุ่นหมักชีวภาพเป็นใช้เวลาอยู่ประมาณสิบห้ามื้อเฮาจังนำมาใส่หรือเป็นดีๆก็คือเป็นประมาณเดือนกว่า นะครับหยิบยกประเด็นนะครับการปลูก จะเป็นแหนแดงเขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับการปลูกแหนแดง การเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ เล็กๆน้อยๆแต่สามารถต่อยอดได้หลายนะครับการปลูกแหนแดงก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับสามารถเอาไปเลี้ยงปูเลี้ยงปลาประโยชน์ของเขาเฮ็ดปุ๋ยหมักก็ได้เพื่อนพี่น้องเอาไป เลี้ยงปูเลี้ยงปลา นะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เฮาก็สามารถเฮ็ดให้ เกิดประโยชน์แล้วก็เป็นสารอาหารชั้นเยี่ยมนะครับการ เฮ็ด ปลูกแหนแดงก็บ่ยากนะครับการปลูกเฮาก็ปลูก สิมีเฮาก็ลงในน้ำนะครับก็มี เฮาก็ให้ฮอร์โมนเขาจะเป็นหุ่นหัวจุกล้วยหรือจะเป็นจุลินทรีย์นะครับพี่น้องเพื่อนเกษตรทุกท่านผู้ที่เคยปฏิบัติและดำรงชีพก็คงสิรู้ดี บ่ว่าระยะห่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้อง รับชม ผู้ใดขังคองใจนะครับในทางการ อยากเฮ็ด ด้วยวิธีการแบบง่ายๆ นะครับมีเนื้อที่ จะปลูกลง ใส่กระคู่กระป๋อง ก็ได้คือกันพี่น้องต้นทุนหน่อยปลูกใส่กระคู่ห้างก็ได้พี่น้องกระป๋องกระแป้งก็ได้เล็กน้อยๆ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับปลูกทิมไปก็ได้อยู่ได้กินนะครับนี่คือ ทุก สิ่งทุกอย่างนะครับว่าหาตะรู้แล้วเบอร์ว่าพี่น้องการเฮ็ดเกษตรเป็น องค์ประกอบของการ ผู้ที่อยากเฮ็ดกระทำหรือก็เป็นความขยัน ส่วนบุคคลของผู้ผู้ที่ อยาก ปฏิบัตินะครับก็สามารถเฮ็ดได้นะครับปลูกไว้ถ้ากินถ้าอยู่ถ้ากินครับ เฮาก็สามารถ ลดการซื้อใส่จ่ายลงหลายนะครับสำหรับภาคส่วน ทางสวนของเฮาก็ฝากถึง ทุกที่ทุกทางนะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าถ้าเขามาติดตามเบิ่งแง่งเยี่ยมชมเป็นกำลังใจ ส่งต่อ เฮาสิเอาตั้งแต่ ประโยชน์ อยู่กับหัวกับสวนครับนะครับพี่น้องเฮาบ่มีเวลาออกไปทางนอกนะครับจะเป็นชีช้ำกะหล่ำปีผักชีลาวผักชีลาวหอมป้อม อาจจะเป็น หลายๆองค์ประกอบนะคะน้านะครับ อาจจะเป็นคะน้าเห็ดหอมหรือคะน้าจะเป็น พืชผัก ทุกสิ่งทุกอย่าง นำมาปลูกลงไปครับปลูกลงไปเลยพี่น้องนำลงไปสิ่งใดที่ ที่สามารถเฮ็ดให้เฮา ได้ผลลัพธ์และ ผลตอบแทนที่เฮาเฮ็ดกับเขาการเฮ็ดเกษตรที่ดีก็ต้อง เป็นเกษตรที่ เฮ็ดให้ได้คุ้มค่ากับการเฮ็ดการทำนะครับได้มากได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย เฮาก็เฮ็ดไปครับ สำหรับแครอทก็หัวใหญ่แล้วพี่น้องกำลัง ให้ผลผลิตนะครับให้ผลผลิตที่ดีได้ได้อย่างดีนะครับพี่น้องสำหรับหัวของเขาก็ อุดมสมบูรณ์นะครับ การเฮ็ดเกษตรนำพาความอยู่สมกินเย็น ความอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนทรัพย์นะครับการปรับเปลี่ยนแก้ไขปรับปรุงพัฒนาบ่จำเป็นนะครับเนื้อที่หลาย เนื้อที่น้อย ก็กลายเป็น พื้นฐานและหลักทรัพย์และทรัพย์สินที่ สามารถที่ให้เฮาได้นะครับสะสมมือละสิบบาทยี่สิบบาทจากสิบบาทยี่สิบบาทก็เป็นมือละร้อย เป็นร้อยสองร้อยสามร้อยไปนะครับนะครับคือ การ เฮ็ด ด้วยความภาคเพียรนะครับในที่ บ่ใช่หลายนะครับพี่น้องเขาก็เฮ็ดไปนะครับการ ลำเลียงส่งต่อการแก้ไขหรือการ ปลูกฝัง การค้าการขายด้วยวิธีการของเฮามีช่องทางนะครับสำหรับช่องทางการค้าการขายเฮามีชุมชนมี พ่อค้าแม่ค้าแต่ที่จริงแล้วหลักๆของผมก็คือบ่ส่งต่อพ่อค้าคนกลางนะครับคือเฮาเฮ็ดแบบเป็นเกษตรแบบที่มีช่องทางโดยการขายเองนะครับอันนี้สำหรับทางนี้เป็นเคลนะครับ เคลจะมี นะครับพริกสีม่วง พริกสีม่วงพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเฮ็ดน้อยแนวก็สอบถามเข้ามาได้ครับ จะเป็นผักหอมป้อมหอมเปรย์นะครับ สำหรับลงไม้ พี่น้องอันใดที่งามแล้วออกขายนะครับจำหน่ายไปสิ่งใดที่ลงไม้พี่น้องกับพิจารณาในการประชุมนะครับเพราะว่าการเหตุการณ์ทำของเฮา เฮาสิเก็บความงามไว้โดนกับอะไรนะครับถึงเวลาเราก็ต้องจำหน่ายนะครับการเฮ็ดเศษ การเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนหรือเฮ็ดแบบ การเป็นการตลาดเฮาก็ต้องจำหน่ายขายไปนะครับที่ให้อยู่คงที่ เก็บภาพดีๆไว้ก็ บ่ได้นะครับพี่น้องเฮาก็ต้อง ลำเลียงส่งต่อนะครับจะเป็นสะระแหน่ นะครับหรือมากสวยมากงามจะเป็นดอกไม้ดอกไหลเฮาปลูกเป็นองค์ประกอบหรือเป็นไม้ประดับนะครับเพื่อให้ดูดี มีแลสีแก่ตัวของเฮานะครับพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปนะครับ จากส่วน คนที่ มี พอคิด นะครับจะเป็นเบี้ยก้าพันธุ์ผัก เบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่ สายหลายสายพันธุ์เฮาก็สามารถเอามา เพาะชำได้นะครับปานก้าลงในกระถางหรือในกระจาดเล็กๆน้อยๆก็สามารถต่อยอดได้นะครับ สมมติว่า ในผัก ต้นทุนซองละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทหรือสิบบาทขึ้นไปสิบห้าบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทขึ้นไปแต่ว่ารายได้จากเขานะครับต้นทุนสิบบาทยี่สิบบาทได้ได้คือยอดที่ได้รับก็เป็นสองสามร้อย นะครับกำไร เห็นเห็นนะครับนี่คือการ ได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับได้อยู่ได้กินอะไรจำหน่ายขายไป ได้แบ่งปันได้ทำบุญทำทานพี่น้องอ่าเอามาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามไทยถามข่าวห้องก็แจก แบ่งปันไปแจกไปนะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นะครับการให้นะครับที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์แก่ ชุมชนการตลาดการค้าการขาย ขายหนึ่งแถมสองพี่น้องเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเฮาบ่แม่นพ่อค้าคนกลางเฮาขายได้เปรียบพ่อค้าพ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะครับ เฮาไปรับไผมานะครับพี่น้องเฮาขายแบบเป็นที่ ตัวของเราเองนะครับ เทิงแถมเทิงแจกพี่น้องนี่คือกันเป็นการเปิดตลาดนะครับกับพี่กับน้องของเฮาคือกันนะครับ การเว้าการจาคือการ ผ้าที่ถูก วิ กิจของ พ่อค้าแม่ค้าเฮาต้องมีฝีปากให้การค้าขายนะครับการ นิสัยทัศน์นะครับดี การเว้าการจาดีนะครับว่าว่าเฮาเป็นชีวิตพ่อค้าชาวเกษตรชาวหัวชาวสวนเฮาต้องมีหลักการวิธีการ หาได้หัวในสวนนะครับเฮาก็ หาด้วยการเริ่มต้นจุดประเด็นคือหาเงินบาทเงินเบียดพี่น้องจากหนึ่งบาทไปถึงร้อย อ่าเฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยหาไปครับเฮาวิธีการของเฮาก็คือ ทำที่มีอ่า ได้ทำเฮาเฮ็ดได้นะครับ ทำเฮามีเฮาก็ค่อยต่อยอดค่อยขยายออกไปการปลูกพืชไม้หรือปลูกพืชผักเฮาก็ต้องมีวิธีการนะครับการเก็บเมล็ดเพื่อเพาะเพื่อเอาไว้เพาะพันธุ์ขยายต่อไปเพื่อบ่เป็นการซื้อนะครับ อ่าเฮามี การปลูกแล้วเฮาก็ต้องมีการเพาะพันธุ์ขยายต่อไป อ่าภาคส่วนนะครับทาง สวนของเฮานะครับเป็นสวนยอมสวนเกษตรหรือจะเป็นทั้งทงทั้งทาทั้งไร่ทั้งนา นะครับจะเป็นพืชไม้ผสมผสานเฮาก็สามารถเฮ็ดให้เป็นอ่า สื่อสารระหว่างกับคนทั่วไปนะครับทั้งหลายยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับจะเป็นพืชผสมผสานเกษตรล้มลุกอ่า พืชที่เฮาปลูกหรือเฮาไทยทำนำเสนอทุกมื้อนี้เป็นพืชอายุสั้นแต่สามารถ เฮ็ดให้เฮานะครับ อยู่ได้ด้วยการประยุกต์ใช้วิทยาการนะครับ ปัญญาเฮ็ดให้เป็นเกิดปัญญาแล้วก็ให้มีความสามารถนะครับเราพูดเราต้องทำได้ คนเฮ็ดเกษตรต้องมี ความรู้และการศึกษาที่ ประสบการณ์เพียงพอนะครับสามารถแบ่งปันให้พี่น้องให้ลูกให้หลานให้เพื่อนพ้องเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกท่านทุกคนผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็เข้ามาเยี่ยมชมหาแนวทางหาช่องทางนะครับหาประสบการณ์นะครับ คนเฮาเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ความแตกต่าง แบ่งปันให้ซึ่งกันและกันนะครับ ถามไทยเข้ามานะครับมีอะไรดี สวนนี้มีพืชผัก พืชไม้พันธุ์ไม้แบบใดแปลกแปลกแนวเฮาก็สามารถแบ่งปันกันได้นะครับการทำเกษตรนะครับพี่น้องบ่แม่นอาชีพ ขี้ร้ายนะครับบอกตามความเป็นจริงการเฮ็ดเกษตรเป็นอาชีพที่ มั่นคงและมั่นคงและยั่งยืนถ้าหากผู้ใดเฮ็ดได้นะครับ เฮาอย่ามองข้ามจุดนี้ครับการเฮ็ดเล็กน้อยๆบางคนว่าโอ้รายได้มื้อละ ได้พอละมื้อละร้อยสองร้อยว่าตามที่จริงแล้วยึดหลักนะครับการเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียงมันสามารถสร้างให้เป็นเม็ดเงินเม็ดทองที่ เป็น เม็ดเป็นหน่วยนะครับ เฮาก็ สามารถหยิบยกประเด็นนี้ไว้นะครับเอามาคล้องใส่หรือคล้องฉีด เพราะว่าการปลูกพืชผักเฮาสามารถปลูกลงได้นะครับโดยใช้ในที่ ตารางนิ้วตารางวาบ่จำเป็นต้องใช้เนื้อที่หลายนะครับทุกมื้อนี้ ความขยันคนขยันคนวิวัฒนาการหรือการเรียนรู้อยู่กับตัวของเขาเองนะฝากฝากพี่ถึงน้อง ฝากถึงเพื่อนๆนะครับน้องใหม่เพื่อนเก่านะครับจะเป็น อองค์ประกอบหรือจะเป็น เยาวชนทั้งหลายนะครับขอเชิญชวนนะครับหลีกเลี่ยงการ หลีกเลี่ยงในสิ่งที่บ่ดีนะครับหลีกเลี่ยงการ เฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีเข้ามาเยี่ยมชมทางหัวทางสวนวิวัฒนาการปรับเปลี่ยนยุคพัฒนาครับพี่น้องเป็นคู่มือนี้พัฒนาคนพัฒนาด้วยปัญญาพัฒนาด้วยการให้การทำสามารถนำเอาประโยชน์แก่ มาสู่ชุมชนต่อไปหรือเป็นตัวอย่างของ ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ จะได้ไปนำเป็นการคล้องชีพนะครับเสริมสร้าง ทุกมื้อนี้ของคล้องชีพของเฮา เงิน บาทก็ แข็งโตนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ล้วนแล้วแต่มีแต่แพง นะครับเฮาสามารถสร้างให้เป็นอาหารครับเป็นสวนเศรษฐกิจสวนสวนเป็นเป็นสวนเศรษฐกิจหรือเป็นสวนการตลาดก็ได้นะครับ พ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดตะเล่เขาก็ เฮาได้ส่งต่อเขาได้กินของเฮานะครับจากหัวจากสวนนะครับ เฮาก็มีความภาคภูมิใจสำหรับ ทุกท่านทุกคน เอาแนวคิดหรือ ภูมิปัญญาที่ผมได้เว้าให้พี่น้องรับฟังรับชมนะครับการที่การทำกา คงสิรู้ทุกท่านนะครับเฮาก็เอาเป็นแนวคิดเอาเป็นภูมิปัญญาของเกษตรพื้นบ้านนะครับเฮากับปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ นะครับการกำจัดวัชพืชหรือฆ่าแมลง ใส่สารเคมีบ่บ่ครับคือเฮาเป็นเฮาเป็นเกษตรที่ดีเกษตรที่ดีต้องหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีนะครับต้องหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีคำนึงถึงผู้ ผู้บริโภคนะครับเฮาเป็นเกษตรเฮาต้อง มี การหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีนะครับรักษา สิ่งใดที่บ่เป็นมลพิษ ต่อหรือเป็น สารเคมีในร่างกายของผู้อื่นเฮาก็ต้องคำนึงนะครับ การทำเกษตรเฮาก็ต้องรักษา สิ่งใดที่ปราศจากสารเคมีนะครับสำหรับที่นี่ฝากพี่ฝากน้องฝากทุกเพื่อนเพื่อนๆทุกคนเข้ามารับชมนะครับการปลูกพืชผัก ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกได้ตลอดตลอดรายการตลอด ทุกฤดูกาลบ่ได้ทุกฤดูกาลนะครับการเฮ็ดการทำอยู่กับประสบการณ์อยู่กับ การค้นคว้าและ ปฏิบัติภาคปฏิบัติมาอันดับหนึ่งนะครับ ฝากทุกคนนะครับทุกคนเคารพแล้วก็ เขามาเยี่ยมชมเบื้องแย่งต่อไปมีอะไรดีๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ว่าเพื่อนๆพี่น้องอยู่จังหวัดใดอำเภอใดเฮาก็สิได้นำส่งต่อตอบรับ ด้วยมิตรภาพนะครับฝากจากใจ โดยความเป็นห่วงเป็นใยจากภาคส่วนทั้งสวนของคนรักเกษตรนะครับคนจนผู้ยิ่งใหญ่ลุยสารพันธุ์ข้าวเหนียวขนานแท้นะครับฝากพี่ฝากน้องเบิดด้วยใจกับความเคารพนะครับสำหรับที่นี่บระยะห่างครับก็ขอยุติคลิปนี้อะไรดีต่อไปเฮาก็สินำ ส่งต่อพี่น้องทุกทุกท่านสวัสดีและมีความสุขครับ